น้องบ้าง
โอเค
พร้อมเนอะอ่ะเอิร์ทมิกซ์ครับความรู้สึกหน่อยครับที่มาร่วมงานกับทาง เอส แอล ซี คลินิกวันนี้ครับ
โอ้ดีใจมากๆครับ แล้วก็อย่างแรกเลยก็ดีใจกับ เอส แอล ซี ด้วยที่ได้นวัตกรรมใหม่ล่าสุดจากประเทศเกาหลีนะคือ New เอ่อ
VolnewmerxEarthMix
VolnewmerxEarthMix ครับ ก็ดีใจด้วยจริงๆ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสต้องมาใช้แน่นอนครับ
ต้องมีโอกาสเร็วๆนี้แล้วแหละ เพราะว่าเราชอบไงสุดท้ายแล้วมันคือการบำรุงผิว แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นนวัตกรรมใหม่ที่มันน่าสนใจ แล้วก็ได้เข้ามาด้วย
อืม
แล้วก็ที่สำคัญเขาบอกว่ามีข้อดีมากมายไม่ว่าจะเป็น painless long lasting safe อะไรอย่างเงี้ยครับ ผมก็อยากเชิญให้ทุกคนนะมาลองใช้ดูครับ
และที่สำคัญผมว่าราคาที่จับต้องได้
อืม
ใช่ทุกเพศทุกวัยด้วยครับ
ส่วนตัวมีเคล็ดลับหรือ trick ในการดูแลแบบผิวพรรณหรืออะไรอย่างนี้ไหมครับเออ
ที่บ้านหรือว่าไงที่บ้าน
ใช่ครับใช่ครับ
ที่บ้านที่บ้าน
อืม
มาร์กหน้า
ยังไงบ้างเออ
อ่า
มาร์กหน้าแล้วก็ทา skin เอ่อ skincare เออถ้าอ่าที่เหมาะกับสภาพผิวของเราอะไรเงี้ยอย่างผมอะเดี๋ยวก็เป็นผิวผสม
อืม
เดี๋ยวมันบ้างแห้งบ้างเงี้ยเราก็ต้องเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวตลอดเวลา
ครับผมเองก็คล้ายๆพี่เอิร์ธแหละอย่างเงี้ยแล้วก็เน้นพักผ่อนให้เพียงพอดื่ม
นะครับ
ครับ
น้ำอะไรเงี้ยแล้วที่สำคัญก็พวก skincare
อืม
ก็แล้วก็มีแบบทำนู่นทำนี่บ้างนิดหน่อยครับ
อ่ะ
ผลงานตอนนี้
งานตอนนี้มีอะไรอยู่บ้างเอ่ย
ผลงานผลงาน
อ่ะของพี่เอิร์ธ
ของพี่
อ๋อของของผมครับเป็นรายอ่าเรียลลิตี้ของ จี เอ็ม ที วี ครับที่ไม่เคยเป็นเป็นครั้งแรกของ
อืม
จี เอ็ม ที วี มากกว่าที่แบบเป็นเรียลลิตี้ในการทำอาหารอย่างเงี้ยก็คือชื่อรายการคือ Foodie Book นะครับถ้าตอนนี้ on air ไปแล้วหนึ่ง อี พี นะครับผมทุกวันจันทร์นะครับก็นี่กำลังถ่ายทำอุ๊ฟปะถ่ายทำปะ
เราเราพูดได้เลยเหรอ
เร็วๆนี้จะมีการถ่ายทำหรือเปล่าต้องรอดูนะครับ
อ่ะ
Ossan's Love ครับ
เออ
แล้วก็อาจจะเป็น fan meet ต่างประเทศอะไรอย่างงี้
ใช่ครับอ่ะก็พูดไปแล้วอ่ะเนาะก็เร็วๆนี้แหละครับ
เออก็คือโคจรกลับมาคู่กันอีกหนึ่งครั้งใช่ไหม
อีกหนึ่งครั้งเรื่องที่สี่แล้วฮะ
เออ เรื่องที่สี่แล้วอืม
ครับ ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ ก็เรื่องชื่อเรื่องว่า Ossan's Love นะครับเป็นรีเมคจากอ่าซีรีส์ของประเทศญี่ปุ่นครับผม
ครับ
ครั้งที่สี่แล้วมัน
บทบท
มันต้องมองตาแล้วรู้ใจเลยไหมมันสี่ครั้งแล้วไง
ฮะ
คือแบบ acting เล่นกันอะไรอย่างงี้
acting เหรอ
เออ
ผมว่าทุกครั้งมันก็มันมีความแปลกใหม่ทุกครั้ง ตัวละครเนื้อเรื่องอะไรมันมีความเปลี่ยนแปลงไปตลอดนะครับก็หวังว่าครั้งนี้ทุกคนเนี่ยก็ฝากเรื่องเลยละกันครับไหว้ละฮะด้วยนะจ๊ะฮะ
อืม
Ossan's Love นะครับผม
คาด
เออ
แบบอยู่เขาเรียกว่าอะไรอยู่บนพื้นฐานของที่แฟนๆเขาคาดหวังเรากดดันไหม
ก็ก็กดดัน คือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องครั้งแรกที่เราเล่นมาแบบ comedy จ๋าๆเลยปกปกปกติแล้วผมพวกผมสองคนอาจจะเล่นเป็นแนวดราม่าอะไรเงี้ย ครั้งนี้ก็ได้เปลี่ยนแนวดูก็อยากให้ทุกคนลองดูความตลกของเราทั้งสองคนครับ แล้วก็อยากมี hidden character แต่ตอนนี้ยังบอกไม่ได้นะว่าใครแต่ว่าเออทุกคนน่าจะเซอร์ไพรส์กับนักแสดงคนนี้
ว่าน่าสนใจใช่
น่าจะได้ดูกันภายในปีนี้ไหม
ปีนี้ไหม
อุ๊ย
อุ้ย
อุ้ย
โอ้ย
ไม่ใช่อะไรนะ
เอาจริงๆ
ไม่
ไม่รู้เอาจริงครับไม่ใช่อะไรไม่รู้
ยังไม่รู้ ยังไม่รู้
ใช่ฮะ
ใช่
เออ
<laughs> อุ้ยเลยละกัน
ที่อุ้ยอะยังไม่รู้
ไม่รู้ แต่ทำให้มันมันมีอะไรแต่ยังไม่รู้
เออ
อย่างเรื่องเรื่องมุกการรับส่งอะไรอย่างเงี้ยคู่เราได้ไหมเอิร์ทมิกซ์มันเออบางที
ครับ
โอ้
มันจังหวะมันยากเออมัน
เป็น comedy ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
ยากนะ
สำหรับผมนะผมเคยเล่น comedy มาก่อนผมรู้สึกว่าเราเคยไปเรียน
เออ อืม
acting กับ comedy รู้สึกว่าเออมันมีการรับส่งกันอยู่แล้วแล้วก็ในเรื่องของจังหวะอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ผมไม่ค่อยยากเท่าไหร่อ่าถามดีกว่าว่ายากเปล่าตอนตอนตอนที่แบบว่าไป
อืม มิก เออตอนที่แบบเราไป
เออ
ไปไปไหนนะ
อ่าตอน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 จะพูดอ่า
มันต้อง
ตอน
<laughs>
อ่าตอนที่เราได้ลองทำการแสดงดูมันก็มีความยากแหละเพราะว่าอ่าผมผมไม่เคยเล่น
เออ
comedy มาก่อนแล้วเรา
เนาะ
เออ
ก็เราเล่นแต่ดราม่ามาตลอดเนี่ยครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกแล้วก็แต่โชคดีที่ผมรู้สึกว่าคู่เล่นของเราเขาแบบรับส่งแบบเขาส่งให้เราแล้วเราก็ไม่รู้ดิผมว่าของแบบนี้การกำกับทุกอย่างมันส่งผลให้แบบมันไปได้ดีครับ
ครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวได้ติดตามกันเนาะ
ใช่แล้วครับเร็วๆนี้ครับ
เออ
coming soon ครับ
ครับ
เออเอาเอา fan meet หน่อยครับจะมีขึ้นเมื่อไหร่อะไรยังไงครับ
fan meet
อ่า
อ่าปลายเดือนนี้เราจะไปเวียดนาม
ใช่ครับ
เวียดนาม
ครับผม
แล้วก็เดี๋ยว เราจะมีไปอิตาลีต่อครับแล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้จะมี
ครับ
แอล แอล สอง
โอ้เตรียมเซอร์ไพรส์อะไรเออ
ครับ
เฮ้ยเฮ้ยพูดได้
เขาก็น่าจะรู้แล้วแหละว่าจะมีเออ
เอ้ยแต่ต้อง เอ้ยเราออกไปแล้วตอน part หนึ่ง part หนึ่งใช่ครับเร็วๆนี้ครับ
<laughs> เอออย่างที่เวียดนาม
เออ
ทักทัก
<laughs> ตกใจ
อย่างเนี้ย
เลยเนี่ย
ตกใจอะดิ
ครับอ่า fan meet เวียดนามเราเตรียมเซอร์ไพรส์หรืออะไรซุ่มซ้อมอะไรไปถึงที่ไหนอะไรเงี้ยครับตอนนี้
ครับ ก็มี
ซ้อมบ้างซ้อมบ้างเพราะว่าอย่างที่บอกเราก็มีอีเวนต์แล้วก็เราก็ต้องมีการแบ่งเวลาไปเอ่อซ้อม
มันมี ใช่
fan meet ของเราด้วยนะ
แล้วก็เดี๋ยว fan meet นี้จะมีอะไรใหม่ๆให้ทุกคนเซอร์ไพรส์ครับ
จริงป่ะ
เนี่ยพูดได้ไหมเราพูดไม่ได้ดิ
<laughs> โอเคมีแน่นอนครับ
อ่ะก็ติดตามกันเนาะ โอเค
ขอบคุณทุกคนครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
insert ถ่ายรูปหน่อยนะลูกถ่าย insert ถ่ายรูป
ถ่ายรูป insert กันลูก